เปิดตำนานพระเกจิอาจารย์ดังในยุคปัจจุบัน หลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณี ผู้สร้างตำนานท้าวเวสสุวรรณ จากช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อด้วยนะครับ ประวัติหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณี นามพระครูโสภิตวิริยาภรณ์สมโพธิฉายาภัททจาโร สถานะเดิมชื่อสมโพธินามสกุลอมรรัตนบดี เกิดวันที่หนึ่งสิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บิดาชื่อนายพจน์น้อยมา มารดาชื่อนางประนอมหะประสาน เกิดที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบแปด ตำบลอัมพวา อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม บรรพชาเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ณ วัดบางกะพ้อม ตำบลอัมพวา อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม อุปสมบทเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ณ วัดจุฬามณี ตำบลบางช้าง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม นามพระอุปัชฌาย์ พระครูโกวิทสมุทธคุณ วัดจุฬามณี นามพระกรรมวาจาจารย์ พระครูสมุทรบรรณวัฒน์ วัดเจริญสุขาราม พระอนุสาวนาจารย์ พระครูสมุทรสารโสพล วัดบางกระพ้อม วิทยาฐานะ พศสองพันห้าร้อยสิบสอง สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง วัดนางวัง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สอบได้นักธรรมชั้นเอก สำนักศาสนสถาน วัดจุฬามณี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับปริญญาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ มจร การศึกษาพิเศษ มีความชำนาญ อ่าน เขียน อักขระขอม บาลี และสามารถทางนวกรรม งานการปกครอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดจุฬามณี พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้รับแต่งตั้งเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พศสองพ พันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับแต่งตั้งเป็นรองประธานสภาครูสอนปริยัติธรรมอำเภออัมพวา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลอัมพวาเขตหนึ่ง สมณศักดิ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งพระครูฐานานุกรมของพระวิสุทธาบดี วัดสุทัศน์เทพวนาราม กรุงเทพมหานคร ที่พระครูวินัยธรสมโภช ภัททจาโร พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งพระครูฐานานุกรมของพระธรรมกิตติวงศ์ สุรเตโช วัดราชโอรสสาวนาราม กรุงเทพมหานคร ที่พระครูกิตติมงคลวัฒน์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเทียบผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นเอก ในราชทินานามที่พระครูโสภิตวิริยาภรณ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเทียบผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นพิเศษในราชทินานามเดิม ด้านการศึกษาวิชาคาทมคาถาต่างๆจากคณาจารย์ ซึ่งพระอาจารย์อิฐหรือหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณี ท่านได้ศึกษาวิชาการตำรับตำราจากครูบาอาจารย์ เช่น หลวงพ่อสายวัดหนองสองห้อง สมุทรสาคร ได้ศึกษายันนกขุมไฟ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี กรุงเทพมหานคร ได้ศึกษายันตีนิสิงเห หลวงพ่อปึกวัดสวนหลวงสมุทรสงคราม เจิมเรือ หลวงปู่ขวัญวัดโพธิดก ราชบุรี ตะกรุดพระเจ้าสิบหกพระองค์ หลวงปู่คลี่วัดประชาโคสิตารามสมุทรสงคราม หลวงปู่เนื่องวัดจุฬามณีสมุทรสงคราม หลวงปู่ยอดวัดแก้วเจริญสมุทรสงคราม ไหมเจ็ดสีตะกรุดโลกธาตุ หลวงพ่อพินวัดอุบลนารามราชบุรี เหรียญมหาปราบอนุมานเชิญธง หลวงพ่อคมวัดขนอนเหนือ พระศรีอยุธยา นารายณ์แปลงรูป หลวงพ่อเมี้ยนวัดโพกบเจา พระนครศรีอยุธยา ณ ฉับพลันนรังสี หลวงพ่อเก๋วัดแม่น้ำสมุทรสงคราม ตะกุดจันเพน หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนครปฐมเบี้ยแก้ หลวงพ่อสุธรรมวัดเขาพระเพชรบุรี นั่งสมาธิสายวัดปากน้ำภาษีเจริญ หลวงพ่อแผววัดตโนดหลวงเพชรบุรี ลูกศร หลวงพ่อจางวัดเขื่อนเพชรเพชรบุรีต่อกระดูก หลวงพ่อไหวัดบางทะลุเพชรบุรีแหวนพิรอด โยมเหมือนอนันตพีระสมุทรสงคราม ใบมะนาวรักษาโรค โยมหมอเย็นคำแหงสมุทรสงคราม วิชาหลวงปู่บายวัดช่องลม โยมวิทย์จันหอมสมุทรสงคราม เรียนวิชาสายหลวงปู่อ่วมวัดไซและหลวงปู่อยู่วัดน้อย ปัจจุบันพระครูโสภิตวิริยาภรณ์ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดจุฬามณี ตำบลบางช้าง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จนถึงปัจจุบัน ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี เป็นที่แรกๆ เพราะตำนานการสร้างท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนั้นแตกต่างจากที่อื่น เนื่องด้วยพระอาจารย์อิฐเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันของวัดได้ฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณในนิมิตองค์นั้นท่านได้พาพระอาจารย์อิฐไปเที่ยวชมยมโลกจนทั่ว พระอาจารย์อิฐจึงตั้งอธิษฐานเป็นสัจวาจาไว้ว่า ถ้าหากไปในโลกมนุษย์ครั้งนี้จะทำการตั้งรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณในกลางวัดเสมือนเป็นการขอบคุณและการให้ความเคารพแก่ท่าน ในนิมิตพระอาจารย์อิฐก็ได้บอกความประสงค์แก่ท่าน ท้าวเวสสุวรรณไปจึงได้บอกกลับมาว่า หากจะปั้นฉันจะต้องเป็นไปตามช่างนั้นที่อยู่ในเมืองเพชรบุรี ต้องให้ช่างผู้นี้เป็นผู้ปั้นเท่านั้น และนั่นจึงกลายเป็นตำนานที่มาที่ทำให้ท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดจุฬามณีได้รับแรงศรัทธาจากผู้คนล้นหลาม กินธูปคนเทียนและเสียงสวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณจากคนทุกสารทิศจึงมาอบอวลอยู่ที่วัดจุฬามณีแห่งนี้ทั้งกลางวันและกลางคืน ก็จบไปนะครับเป็นประวัติของพระอาจารย์อิฏฐ์วัดจุฬามณี ซึ่งหลวงพ่อ ท่านเป็นเกจิอาจารย์ดังนะครับที่ได้รับอาราธนาร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลทั้งในอดีตและปัจจุบัน และที่สำคัญนะครับที่วัดจุฬามณีก็มีรูปบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งก็มีคนไปกราบไหว้ขอพร ต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับอย่างล้นหลามนะครับและที่สำคัญนะครับพระอาจารย์อิฏฐ์นะครับหลวงหรือหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีท่านได้สร้างเหรียญนะครับวัตถุมงคลที่เป็นรูปท้าวเวสสุวรรณนะครับ มีความเข้มขลังนะครับเป็นที่เคารพเป็นที่ศรัทธาของผู้ที่ศรัทธาในท้าวเวสสุวรรณและที่สำคัญนะครับคือผู้ที่นำไปบูชาแล้วนะครับเกิดประสบการณ์นะครับ เกิด การบอกต่อนะครับในต่อๆกันมานะครับทั้งด้านการไปไหว้และก็การบูชาเหรียญนะครับอย่าลืมนะครับท้าวเวสสุวรรณท้าววัดจุฬามณีก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ควรไปกราบไหว้นะครับผม ซึ่งช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อก็ได้นำประวัตินะครับของหลวง พ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีมาให้ท่านได้รับชมรับฟังนะครับอย่าลืมนะครับ หาท้าวเวสสุวรรณสักองค์นะครับมาบูชาหรือมาแขวนนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ แก่ตนเองและครอบครัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวัดไหนๆก็แล้วแต่นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ